ออกอาวุธเน้นๆช่องละ2คู่ว่าครับ กระสุนมีจำกัด อย่าไปกาดยิ่งมั่วครับเน้นๆช่องละ2คู่ เลือกมาช่องแรกครับ ศึกเจ้ามวยไทย ช่อง3อ้อมน้อยครับเลือกมาที่คู่ที่2ครับยอดมณีสวนจากคาเฟ่ เจอกับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยครับ ยอดมณีต้อมนักให้ปอนด์หนึ่งครับยอดมณีนี่เป็นมวยเข้าในแข็งแรงครับล็อกลัดมัดตีไปปลาย ไปปลายดีกว่าครับ ล่าสุดเนี่ยเห็นฟอร์มไปชนะเด็กเมืองชนพี่บุญหลายเข่าตาเลยครับพลิกล็อกไปนั่นครับพลิกล็อกเอาชนะเด็กเมืองชน ส่วนคู่ชกเจ้าเลียงผาดาวเด่นมวยไทยเลียงผานี่เป็น มวยจังหวะฝีมืออาวุธ หนักหน่วงรุนแรงต้นๆปิดเกมได้ก็กินไป แต่ว่าถ้าไปปลาย อยู่บ่ได้ก็ เซ็ตในตีอยู่ สำหรับเจ้าเลี้ยงผาในล่าสุดก็ชนะน็อก เจ้าโจโฉบุมเด็กเซียนเรียกว่าโจโฉมา ใจจิตใจบ่ค่อยเต็มร้อยปานใดครับเลี้ยงผารุ่นพี่ออกหนักๆแทงจึกเอาลูกช่วง นอนลงเลยกวางเลยโจโฉ แต่ว่านั่นแหละครับ ยอดมณีกับโจโฉคนละคนครับยอดมณีนี่ประเภท หัวจิตหัวใจห้าวหาญ วงใน หลักเหลี่ยม แข็งแรงแข็งแกร่งครับ ขนาดเด็กเมืองชนยังเอาไม่อยู่ครับลูกหนักๆน่าจะทนเลียงผาได้ครับสำหรับเจ้า ยอดมณีสวนจากคาเฟ่ลุ้นลุ้นลุ้นไปปลายครับถ้าไม่ล่วงไม่หล่นก่อนนะครับบอกไปก่อนถ้าบ่ล่วงบ่หล่นก่อน ในตี รุ่นตีสี่หาครับผมสำหรับยอดมณี คู่ที่2ครับคู่ที่2ผมเลือกมาที่คู่เอกครับ ศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับเจอกับโอเล่สิงห์นครแว่น ศิลาเงินเป็นมวยเขาเหมือนมวยเขาแบบ สูงยาวนะครับสูงยาวเจอกับโอเล่โอเล่นี่เป็นเด็กน้อยร่างกายดีเด็กหนุ่มร่างกายสด โอเล่นี่ ประเภทหัวจิตหัวใจห้าวหาญมีฮึดครับ คู่นี้ผมออกที่ ความกระหายในชัยชนะครับศิลาเงินนี่ ต่อยไปเรื่อยๆถึงกระช่างหมดถึงกระช่างล่าสุดแพ้ไปแบบกองเชียร์เจ็บปวดเลยคือ มวย เฮ็ดได้แต่บ่เฮ็ดนะครับเฮ็ดได้แต่บ่เฮ็ด เขาเอิ้นว่าแห้งชามน้ำชามถึงกระสร้างบ่ถึงกระสร้างแพ้ชนะกระสร้างตีไปเรื่อยๆเพราะครบยก ช่อง3ผมเลือก2มา2ตัวนี้ครับตัวแรก ยอดมณีสวนจากคาเฟ่ ตัวที่2โอเล่สิงห์นครแว่นครับผมไปช่องต่อไป ช่องต่อไปเป็นช่อง PPTV 36 ครับ เกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์นะครับ เลือกมาที่ คู่ที่2ครับ ยอดอัจฉริยะท็อปแฟรี่ยิม เจอกับเดชยฤทธิ์สอเดชดำรงมาสิเว้ายอดอัจฉริยะก่อนยอดอัจฉริยะนี่ จาก ท็อปแฟรี่อุบลราชธานีครับกำลังฟอร์มสดเลยทีเดียว เป็นมวยเข้าในแข็งแรงแข็งแกร่งเป็นนักลงทุนผู้หนึ่งครับ ลงทุนเพื่อจะเอาไปคว้าตีคว้าจับตี ฟอร์มหลังโชว์สวยเลย เจอครับเดชฤทธิ์สอเดชดำรงนี่ฟอร์มหลังสวยกันฟอร์มหลังนี่ชนะ เจ้า ศิลาชัยของที่ชนะช่อง7ไปตะกี้นี่ครับ จากสอเดชพันธ์นะครับศิลาชัยตัวนั้นแหละครับ เดชฤทธิ์นี่พลิกเลยพลิกแล้วนี่ขนาดเลย ตอนแรกๆ ประกบออกมาผมมองว่าสู่ศิลาชัยยากแต่ว่าแก้ทางมวยสมองมวยดีเตะเตะกาดเตะกาดเตะศิลาชัยมวยยกบังครับยุบที่ละบาดนี่ ท้ายๆจับบ่ได้ ศิลาชัยว่าสิเค้นตีวงในยก4ยก5แต่ว่าเค้นบ่ได้ครับโดนแข้งยุบไปก่อน คู่นี้ ทางมวยคล้ายๆกันครับ ยอดอัจฉริยะสิลงทุนมาจับ เดชฤทธิ์ลูกชายไอ้เดชดำรงซ้อมมวยศิริโชคครับ สายเลือดดี หวดเน้นๆหวดเน้นๆครับ คิดว่าก่อนสิจับได้นี่ก็ไม่เบิดก่อนละแถวนี่ คู่นี้ชอบมวยแข้งครับมวยฝีมือชอบ เดชฤทธิ์สอเดชดำรงครับผม คู่ต่อมาครับคู่ต่อมาเลือกมาที่คู่เอกครับ ปราบดาแอสันป่าตองเจอกับชามะนาวมราชภัฏอุบล ปราบดานี่เด็กหนุ่มครับเด็กหนุ่มกำลังห้าวกำลังสดกำลังได้ใจเลยครับ ความล่าสุดก็ชนะน็อกอยู่ช่องนี้แหละครับ เจอกับชามะนาวชามะนาว ประเภท แต่มันภาษาอีสานขออนุญาตเว้าตรงๆนะครับบ่ได้บูลลี่นักมวยเป็นมวยกระเทินครับสิเข้ากับบ่เข้าสิฝีมือกับบ่ฝีมือ ชกมาโดนแล้วแต่ทรงมวยยังใหม่ๆกึกกักกึกกักอยู่นะครับ มาเจอกับ มวยเขาเรียกมวยปราบดาเขาเรียกว่ามวยมีทรงมวยทรงดีมวยคน เขาเรียกว่า คนทำมวยเป็นอยู่แคมป์ดีครับแอดสันป่าตองเนี่ย มีแรงจูงใจให้นักมวยมีอัดฉีดทุกไฟหวดซ้ายหนักๆเน้นๆ หนักๆเน้นๆร่างกายแข็งแรงแข็งแกร่ง คู่นี้ออกไปที่ ปราบดาแอดสันป่าตอง ช่องสุดท้ายครับช่องสุดท้าย ของจิตเมืองนนท์ครับ ถ่ายทอดทาง GKN 18 ครับ เลือกมาที่ คู่เอกในช่วงแรกครับ พยัคฆ์เมืองสิงห์สันรัตภูมิ เจอกับสุวัสดิ์เล็กทีเด็ด 99 พยัคฆ์เมืองสิงห์นี่ จังหวะฝีมือดีอาวุธคมครับ ปิดเกมก่อนได้เพราะว่า สุวัสดิ์เล็กนี่ ร่างกายบ่ค่อยดีครับหลังๆถือกยังกะนอนถือกนิดถือกหน่อยกะนอน คู่นี้ออกชอบไปที่ พยัคฆ์เมืองสิงห์สันรัตภูมิ แล้วก็เลือกมาอีกคู่หนึ่ง รับประกันเลยครับ แพ้ยากครับ เพชรกาฟิว จิตรเมืองนนท์ เจอกับเพชรบางสะเล ปออ่าวทะเลบางสะเล เพชรบางสะเลเดิมๆก็น่าจะทะเลเงิน ปออ่าวทะเลบางสะเลครับ เปลี่ยนมาหลายชื่อครับ แต่ว่าค่ายเก่า เจอกับเจ้าภาพครับ เจ้าภาพ เพชรกาฟิว จิตรเมืองนนท์ เพชรกาฟิวนี่หัวจิตหัวใจดี ไปชกวันลุมพินี คล้ายๆว่าการป้องกันตัวหลวม ก็เลยกลับมาทำฟอร์มซะก่อน ชกวันลุมพินีโดนเคาะโดนหยัง คือรับหลายโพดนะครับ เพราะว่าการป้องกันตัวหลวม มีแต่ใจสิลุยสิบู๊อย่างเดียว นัดนี้นี่เจอกับเพชรบางสะเล เพชรบางสะเลนี่ก็บ่ได้ว่าเป็นมวยที่สภาพร่างกายดีหยัง ก็หยุดไปนานคือกัน นานๆชกทีเพิ่งกลับมาครับนี่ คู่นี้บ่น่าสิต้านเพชรกาฟิวอยู่ครับ คู่นี้ออกจอบเจ้าบ้านได้เปรียบทุกประตูครับ แพ้ยากเติบอยู่มื้อนี้เพชรกาฟิวครับ 80-90% หมดแล้วครับ เพชรกาฟิวนี่ปิดประตูแพ้ เทิงต่อยในบ้าน เทิงสภาพแวดล้อมอิหยังต่างๆ ภาพรวมดูดีกว่าหลายครับ สำหรับเจ้าเพชรกาฟิวครับผม สำหรับช่องจิตรเมืองนนท์กะพยัคฆ์เมืองสิงห์ เพชรกาฟิวสองตัว สรุปรวมครับ สรุปรวมสามช่อง สามช่อง ยอดมณี โอเล่ ช่องพีพีทีวี ยอดเดชยฤทธิ์ ยอดอัจฉริยะพะนะ เดชยฤทธิ์ เดชยฤทธิ์ ส.เดชดำรง แล้วก็ปราบดา แอดสันป่าตอง แถม อันนี้แถมซื่อๆเลยครับ แถมเพชรสอง เพชรมวยไทยยิม สำหรับช่องจิตรเมืองนนท์นี่สองตัว พยัคฆ์เมืองสิงห์ เพชรกาฟิว แถมให้ แถมให้ครับ แถมให้ ชลธารเล็ก ก.อดิศักดิ์ครับ มวยเด็กชิงแชมป์ มวยรอบชิง ของจิตรเมืองนนท์ครับผม สำหรับมื้อนี้มักประมาณนี้ครับ เป็นเพียงแนวทางครับ ตามใจเจ้าของดีที่สุดครับ อันนี้เว้าสู่กันฟังซื่อๆครับ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็สวน คนที่ตามก็ขอให้โชคดี ส่วนคนที่สวนก็ขอให้หมดครับผม ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ